บอกว่าไงนะพี่เมื่อกี้ไอ้ปีที่แล้วอะไรนะ
ปีที่แล้วคนเยอะมากพี่ตอนคอนเสิร์ตพี่เต็มแบบแน่นมากปีที่แล้ว
แล้วปีเนี้ย
ปีนี้ก็น้อยลงหน่อย
เศร้าอ่ะ
ผมว่าเป็นกับชุดพี่มันเป็นกับชุดพี่เมื่อคืนชุดพี่ ไม่ใช่
หมายถึงชุดไม่สวย
ใช่ชุดไม่โดนพี่
เอกโดน costume เลยเหมือนโดนตำหนิยังไงก็ไม่รู้ เมื่อคืนคนก็สนุกอยู่นะ วันนี้ครับเพื่อนๆครับเรามาทัวร์คอนเสิร์ตกับวงโซคูครับ ไม่ธรรมดาวันนี้ไม่ธรรมดาตอนแรกก็เอาตรงผมเกรงใจพี่โจ๊กไม่กล้าถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวพี่โจ๊กเขาเหนื่อยเขาทำงานเหนื่อยๆแล้วยังจะมาถ่ายคอนเทนต์ลงช่องเราเองแต่มันน่าสนใจตรงที่วงโซคูเขาใช้ชีวิตกันยังไงเวลาเขาไปทัวร์คือไอ้วงผมก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมแต่วงโซคูที่มีมือกลองต้องมาเป็นตากล้องด้วย มันดูน่าสนใจไปหมดผมก็เลยขออนุญาตพี่โจ๊กไปแล้วว่าขอถ่ายได้ไหมเขาอนุญาตครับเราก็เลยจะได้เจอกับวงโจ๊กโซคูทีมงานสิงโตมีนิดหน่อยฮะ ไปจ่อยลอย แต่ที่นี่ฮะนี่
นี่ทีม
วงโซคูนี่เขาเล่นกันกี่คนอ่ะ
ปัจจุบันใช่ไหมพี่
ใช่สมาชิก5คน
5คน
ก็คือมีมาร์ท
มีนุมือเบสมีพี่บอสมือกีตาร์
พี่มือเบส
มีซอนมือคีย์บอร์ด
แล้วก็พี่ซอน
อันนี้ผู้จัดการครับ
อ๋อนี่ผู้จัดการ
มือกลองวงแพนเค้ก
อ๋อ นี่คือพี่ยอดมือกลองวงแพนเค้กจะมาเป็นผู้จัดการวงโซคู
ใช่ครับพี่
ส่วนมือกลองวงโซคู
เป็นตากล้อง
เป็นตากล้องวงสิงโต
ครับ
ใช้ชีวิตซับซ้อนนะครับนี่คือพระเอกฮะนี่ฮะพระเอกของวันนี้
ได้
โอ้โห
เพราะคุณถ่าย YouTube กันตามธรรมชาติเลยนะเราไม่ต้องมาเต้นอะไรทำให้มันดูแบบตลกดูพยายามอะไรกัน
เนี่ยผมถึงบอกเพื่อนว่ากลัวเขาเหนื่อยคือถ้าเกิดเราตั้งใจถ่ายพวกแกก็จะต้องทำงานซึ่งจริงๆเนี่ย เราไม่ได้คาดหวังอะไรอย่างนี้นะครับคาดหวังให้แกปกติ
คาดหวังให้แกปกติ
ก็เลยบอกมาร์ทว่ามาร์ทไม่ต้องถ่ายหรอกสงสารพี่โจ๊กมาร์ทบอกไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจ
นี่ถ่ายเลยไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ต้องครับ ผมอยู่ตรงนี้แล้วพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับพวกคุณทุกคน
นี่พี่โจ๊กเขา TikTok เขาไปไกลนะ
ใช่พี่
พอไปกินข้าวภรรยาใครตัดต่อแฟนคุณตัดต่อ
แฟนคุณ
แฟนคุณ
พูดผิดแฟนผมสิ่งที่ดีกว่าเรตติ้งคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
มันก็ไม่มีเวลามาด่าเราแล้วก็นั่งตัดนั่งต่อ
แฟนคุณมีความสุขกับการตัดคลิปใช่ไหม
สวย
ใช่จริงๆนะพอเราเห็นคลิปพี่โจ๊กกลับมาดูคลิปตัวเองอนาถามากเลย คนถ่ายก็ไม่มีเมียก็ไม่ถ่ายเมียเลี้ยงลูก
แล้วไปไหนอ่ะ
เอาไป
อะไรอ่ะยังไม่ทันจบเลย
อนาถาคลิปตัวเองครับ
โอเคครับพี่
ดูไงก็ไม่เหมือนมือเบสพี่เล่นอะไรในวง
เล่นกีตาร์เบส
เล่นกีตาร์เบสเล่นกี่ปีแล้ว
10 ปีได้
10 ปีอะมือเบสเล่นกับคุณมา10 ปีแล้ว
อ๋อเล่นกับพี่โจ๊กไม่ถึง
คนนะที่ได้ทำเครื่องดนตรีได้ดูแลตำแหน่งอะไรไม่ได้แปลว่าเขาเล่นอันนั้นดีที่สุดนะแต่ว่าเขาแค่เล่นแต่จริงๆแล้วเขา percussion
อ๋อเป็น percussion
ถนัดตีนั้น
ตีกลอง
ตี
เดี๋ยวแม่เห็น
คีย์บอร์ดดูไม่เหมือนเลยเนาะ
ไม่เหมือนอีกแล้วเหรอ
ดูไม่เหมือนคีย์บอร์ดเล่นคีย์บอร์ดมากี่ปีแล้วพี่
20ได้
20 ปีแล้วมือกีตาร์ดูทรงเป็นมือกีตาร์ดูทรงเป็นนักดนตรี
ดูจากตรงไหน
ดูเหมือนแบบพี่หนึ่งวินัยอะไรเงี้ย
แต่วงของผมเนี่ยไม่ได้รับมอบหมายแค่เรื่องดนตรีนะมันจะมีตั้งกระทรวงกันในวงให้แต่ละคนทำหน้าที่ดูแลเรื่องราวต่างๆในวงยกตัวอย่างเช่นเนี่ยน้องซอนเนี่ยเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงการแดก ก็จะดูเรื่องว่าวันนี้กินร้านอะไรร้านกาแฟร้านไหนดีที่สุด
ที่มาร์คบอกว่าต้องถามพี่ทอนคนนี้
ใช่เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะอีกกระทรวงหนึ่งที่สำคัญมากก็คืออันนี้
คือกระทรวงนะครับ
กระทรวงการ
ครับสวัสดีแมวบองโรนกรุบกรุบเนียเด้อ
สวัสดีแมวทำไมล่ะ แม่สวัสดีน้องเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่พี่น้องสวัสดีครับคุณต้องฝึกภาษาเขมรด้วยสิเอาเนี่ยพ่อแม่เอาพ่อแม่
นี่รวบแล้วเหรอ
ใช่แม่เอาบองประโอนพ่อแม่พี่น้อง
โอ้แม่เออพ่อแม่แล้วกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียมีจริงไหม
กรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียก็ทุกคน
กรุ๊ปกรุ๊ปแปลว่าทุกทุกทุกเฮ้ยภาษาอังกฤษมันก็มาจากเขมรเนี่ยกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปอะ
ใช่
ทุกคน
ใช่ใช่
กรุ๊ป
กรุ๊ปกรุ๊ปคะเนีย
อ๋อ
อยากฝึกร้องเพลงเขมรไหม
อยาก
สมมติผมร้องว่าจองบ้านเนียงเอ้ยประปวนปรัง จองบานเนียงเอ้ยประปวนปรังเอาร้อง
จองบ้านเนียงเอ้ยประปวนปรังจองบ้านเนียงเอ้ยประปรมตัง
จองบ้านเนียงเอ้ยจอยางคลัง
เจ้าบ้านเนียงเอ้ยจอยางคลัง
มันได้น้องเธอจอยางนา
มาเด้งน้องเธอจอยางนา
เฮ้ยได้ว่ะคืนนี้เล่นเลยคืนนี้เล่นเลย
อะไรกันพี่
เอาจองบ้านประปวนปรังเพลงดังร้องคงคอย
จองบ้านเนียงเอ้ยประปวนปรังเนียงเอ้ยจองบ้านเนียงเอ้ยประปวนปรังจองบ้านเนียง
เปียโนซีเนี่ยเปียโนซีเอาคนโอ้ พูดไม่ได้นะคนที่ไหนเนี่ยอ๋อคนกรุงเทพแต่อยู่บุรีรัมย์ผมคนบุรีรัมย์แต่อยู่กรุงเทพ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละเจอบอยแบนด์ก็กรี๊ดเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา
อุดรหรือขอนแก่น ขอนแก่นขอนแก่น นี่พี่ฟุ๊กก็มาก็คือเวทีที่เราจะเล่นกันคืนนี้
ไม่ใช่
นี่ครับคอนเสิร์ตของเรา
บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง
จองบ้านเลยบนปรังเลยจองบ้าน นี่ดู
นี่
โอ้โหนี่คืออาหารร้านนี้ผมเคยกินแล้วครับอร่อยเดี๋ยวบร๊ะเจ้าโจ๊กจะรีวิวให้ดูบร๊ะเจ้าโจ๊กบอกว่าอันนี้ต้องกินใช่ไหมเป็น
ใช่มันเหมือนแบบคล้ายๆสามหมงสามเหม็นอะไรเงี้ย
สามเหม็นนั่นแหละ
มันมีสตอแล้วก็มีชะอมผมไม่อยากพูดมากน้ำลายมันจะกระเด็น อร่อยเผ็ด รีวิวกระจอกไหม
อ่ะลองดู อร่อย เผ็ด
ทำงานเมียโทรมา
นั่งคุยกัน
ว่าไงมีอะไร
สวัสดีครับ
เคยเปิด MV เลี้ยงส่งให้ลูกดูเปล่าไม่เคยเปิดไม่เคยดู MV พ่อไม่เคย
ลูกคุณไม่เคยดู MV คุณเหรอ
ไม่เคยดู
เนาะแฟนคลับครับติดตามอยู่นะครับช่องที่คุณแม่ไปทานข้าวอะไรเงี้ยฮะ ช่วงลูกก็ติดตามจ้ะช่วงลูกก็ติดตามจ้ะ
เดี๋ยวป๊าอยู่กับทีมงานเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวป๊าอยู่กับทีมงานเพื่อนก่อนนะ
โอ้โหชิ้นใหญ่มากเลยลองชิมซอยจุร้านไม้เพื่อน
มีข้าวเหนียวด้วยพี่
ข้าวเหนียวก็มี
อย่างนี้เลยเหรอ และนี่คือขาหมูจากร้านใหม่
เป็นไงครับ
กรอบแล้วข้างในนุ่มเป็นแบบคอลลาเจน
เหรอคุณกินน้ำจิ้มอะไรไปเมื่อกี้
ซีฟู้ดอร่อย
เพื่อนพระเจ้าเขาว่าดีมาก
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไป
ดีมากดีมากถ้ามาบุรีรัมย์แล้วยังไม่รู้ไปไหนนะร้านนี้ไม่ผิดหวังมาได้เลยครับไม่ผิดหวังครับ
เปิดได้กี่โมงครับ เปิดได้11 โมงนะฮะถึงกี่โมงครับ ถึงเที่ยงคืนนะ
เสียดายที่บะเจ้ากินไม่ได้อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่พี่ชอบอ่ะก็คือไม่ต้องไปใส่เลือดไม่ต้องใส่เครื่องในจริงๆ original มันต้องเลือดเครื่องใน
น้อยๆนะ
แต่นี่แห้งๆอ่ะมันแบบ light
ๆแฟนตักให้ครับ เดี๋ยวพี่
โอเค
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
ได้เจอไหม หวาน งานนี้เนี่ยนอกจากจะทำอาหารอร่อยแล้วเนี่ยรสนิยมดีดูเลือกศิลปินมาเล่นโอ้โหดู ยอมเหรอไม่งั้นก็จ้างกล้องห้วยไร่จ้างอะไรไปแล้วสิเจ้าของร้านก็มี vision มองไกล
มาไหมครับมองอะไร
อยู่ที่เขาไม่ว่า อ๋อ จริงๆแล้วเขาอยากได้กล้องเบิ้ล
มันเต็ม
เขาเลยถามว่ามีตัวไหนพอจะแถมได้บ้าง โบเกอร์เลยบอกลองไหมสองตัวนี้ นั่นคือเหตุผลที่เราได้มานะครับ
อันนี้เราขออิ่มอร่อยกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันตอนซ้อม
เฮ้ เสียงวอสี่เสียง My friend ผมจะสอนคุณร้องภาษาเขมร
ลองดูครับ
จองบานยังเอ้ยประปนพรังยังเอ้ยจองบานยังเอ้ยประปนพรัง
จองบานเอ้ยจะปนปรังเอ้ยจองบานเอ้ยจะปนปรัง
จองบานยังเอ้ยเจ้าอยากลัง
จองบานเอ้ยเจ้าอยากลัง
มาได้น้องเธอเจ้าอยาก
สีดำมีงานประจำระดับเอสกี
นี่พี่โจ๊กแต่งตัวไงเนี่ย วันเนี้ย อันนี้แต่งตัวแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อนึกว่าชุดแบบหนาวนอนหนาว
โอ้โหนี่กูแต่งตัวยังรอบอกนี่แต่งตัวแล้วเหรอ
อ๋อมันยังไม่ได้เซ็ตผมไงพี่โตแต่งตัวจัดมากเลยนะพี่โจ๊กรู้นะพี่โตแต่งตัวยังไง
กูพยายามแล้วเนี่ยปกติกูมีเหรอฮูดอะเขาเป็นขนขนแบบแขนยาว
อ๋อเห็นแล้วเหรอ
กูเป็นคนเลือกเขาส่งรูปมา
มีให้ดูปะ
เขาส่งรูปมาบอกว่า my friend คุณชอบชุดไหนครับนี่
คุยจริงนะครับ
มีให้เลือกกูพยายามหาเสื้อเหลืองแล้วไม่มีไปเดินห้างเดินแบบพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามวันอะไรเงี้ย
ครับ
แบบพยายามหาหมวกแบบนี้แบบเขามันหายากไม่มีขายกูก็เลยเจอตัวนี้ถามว่าเข้าไหมไม่เข้า
ไม่เข้า
แต่ว่าแบบใส่ได้ตัวเดียวที่มันแบบเป็นแฟชั่นอ่ะ คือมีปัญญาหาได้แค่นี้แล้วก็ลองใส่เฮ้ยมันดูแฟชั่นเว้ยแล้วก็เลยแบบว่ามันมีสีอะไรบ้างวะสีก็ไม่รู้ มันคือสีอะไรก่อนก็เลยต้องบอกเขาว่าผมชอบตัวนี้แล้วกันครับเพราะมันน่าจะดำๆด้วยกันอยู่เป็นโทน dark เขาก็ไม่เอะอะเลยเขาก็เอาเลยเฮ้ยแล้วเดี๋ยวพอเซ็ตผมมีถ่ายเยอะได้หมดร้าน นี่จะเป็นคอนเสิร์ตแรกนะครับที่ตลอดเวลาที่มีโซคูไอน้ำกำเนิดมาบนโลกยาวนานมากนี่จะเป็นครั้งแรกคือค่ำคืนนี้มันจะเกิดขึ้น
ใช่ไหนๆมาเยือนบุรีรัมย์ทั้งทีแล้วก็ต้องมาเจอกันหน่อย
นี่มองถ่ายมึงเนี่ยถ่ายมึงด้วย อะไรวะเนี่ยกล้องอะไรใช้กูถือด้วยเนี่ย
อันนี้มีพี่โตด้วยแต่ว่าพี่โตยังไม่มา
พี่โตแต่งตัวอยู่
คิดจะฟินคงได้แค่เดยูซับ ไม่มีทางได้ฟัน เพราะขวาน ของฉัน ไม่ คม คนขวานบิน ส่งเสียง
เธอช่างงามกว่าใคร พูดจากใจไม่ได้แกล้งทำยิ่งกว่านางในฝันไม่มีถ้อยคำจะอธิบาย ยอมให้เลยหมดตัวอย่างไม่กลัวที่จะอดตาย หากมีเธอข้างกายให้ทำอะไรยังไงก็ ยอม
แต่ว่า ทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้ my friend
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันบินลง ไม่อาจฟันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน
ก็แค่ดวงใจเดินที่ขึ้นสนิมโอ้ยถ้าคิดจะฟินอันนี้คง
เอาแนวไหนดิ
ผมเรียนรู้มาว่าคนบุรีรัมย์เนี่ย รสนิยมแบบนี้นะชอบฟังเพลงร็อก Rock and roll ร็อกคงคอยครับเพื่อนๆครับร็อกคงคอย เฮ้ย เฮ้ย กัดโมเจียมนึกอย่างรอมันทาประบะยังนามันเกยกันเรเหมือนจัดตุกีตาอ้อยจื้อตามเกิดอ้อยเมียนกันเนิดเกิดแกรัวสีวัยรุ่นเพราะไตรสมัยสอบไงเมียนมอเตอร์ไซค์เอาจีรัวแต่คเนียเวียเมียนต้องโจ เวียเมียนต้องเจียประตูเรือนคเนียดันเวเนียน้องทาใส่โกนทานโยมันเกิดจีทาเวเตอร์พสราตามศาลาข้างเพลายกเจริญพนาเสรูเสเขาถ้าแกกระบองกาวโคยพนึโคยมเนียหันใหญ่ตรงแน่แจ๊กขึ้นสักนิดคงยาเสพติดนะคอมก็ตาเจียกฎหมายตามจับเมียนตุได้คเนียระวังอ่อยเจียต้องใส่ต้องรอสวิงใครอยากฟังบร๊ะเจ้าโจ๊กร้องเพลงเขมรส่งเสียงดังๆได้ไหมครับ เอาไปดีดสีน้องเอาให้พี่ทำไม จองบานเนี่ยเงยประปวนปรังเนี่ยเงยจองบานเนี่ยเงยประปวนปรัง my friend
จองบานเนี่ยเอ้ยเนี่ยปวนปรำ จองบานเนี่ยเอ้ยเนี่ยปรนปรำ
จองบานเนี่ยเงยจอยางคลัง
จองลาไปเลยก็นายทำ
มาเด่งน้องเธอจอยางนา
เห็นน้องเธอเจ้าอย่า
ดนตรีมานิดหนึ่ง เอ้ยเอ้ย เอาอีกไหมเอาอีกไหม เบอร์บ้านเนี่ยเงยประปวนปรังโมเกิดคู่สร้างเนี่ยเงยจอขันบอก
พออาจะเอ้ยปวนปั๊ม
เอาใหม่เอาใหม่ เอา ฟังดีๆฟังดีๆเบอร์บ้านเนี่ยเงยประปวนปรังโมเกิดคู่สร้างเนี่ยเงยจอขันบอกพระเจ้า
บอยบ้านเอ้ยจะเปิ้นปรำเสียงบ้านบ้านมาเอ้ยจะเปิ้นไว้
งั้นเอาแบบง่ายๆเบอร์บ้านเนี่ยเงยบองรับรอง
บ้านบ้านมาเอ้ยผมรับรอง
มายบดอบดองสองไง ส่งเสียงดังๆให้บร๊ะเจ้าโจ๊ก
I just wanna be fan you ได้บอก
เอาไปเอาไป เอาไป แฟนฟุกได้บอแฟนฟุกได้บอแฟนฟุกเอาไหม
โอเค I just wanna be แฟนฟลุกได้บอก ข้างหลังน่ากลัวมากเลยอะ ได้บ่นอ
ได้บ่นอ
ขอบคุณทุกคนมากครับส่งเสียงดังๆกับพี่โจ
เสียพี่โต
พี่ปุ๊กไอ้น้
เย้
ำวงดนตรี บุรีรัมย์
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่ครับผม
หมดไปชีวิตซุปตาคุณเหนื่อยไหม
เหนื่อยสุดวันนี้ คุณเอาแรงมาจากไหนอ่ะโอ้โหเหลือๆเลยนะ
หมายถึงคนดู
คุณน่ะ
ผมเล่นทีหลังไม่เฟรน
โอ้ย
คุณเล่นไปก่อนไงหมดแล้ว
สนุกมากเลยอ่ะมันเป็นการที่แบบมีสคริปต์แบบไม่มีสคริปต์นะ เรามีสคริปต์ปูไว้แต่สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยผมจะต้องรับมืออะไรมันก็เหนือความคาดหมายแล้วคนดูชอบมากขายเพื่อนเองไง
สรุปคือ
มันไง
ผมทำสคริปต์เสียเหรอ
ไม่แต่ดาเตอร์โอ้ยอันนี้ดีอะไรนะบอลกันจะเอ้ย
ได้เหรอ
โอ้โหโคตรได้เลยโคตรได้เลย
ปรังนี่เพลงในดวงใจผมเลย
happy นะเสื้อเราร้อนกันด้วยเสื้อเราอะเสื้อเราทั้งคู่อะ
ก็คือเราคิดถึงแต่แฟชั่นเราไม่คิดถึงอากาศ บ้าเปล่าใส่เสื้อกันหนาวมาเล่น พี่ฟุกก็สนุกแล้ววันนี้นะ
พี่ฟุกก็สนุก
ดีใจที่เจอพี่ฟุกโอ้โหมันมากวันนี้นี่ไปว่ากันต่อแล้วกันส่งบร๊ะเจ้าโจ๊กชาร์จแบตก่อนครับ
ครับ
ไป โอ้ยจองบานยังไงประพวนอยากได้ไอโฟนใหม่ พี่เขาทักเราแต่ไม่ได้ถ่ายไว้บอกว่าไงนะพี่เมื่อกี้ปีที่แล้วอะไรนะ
ปีที่แล้วคนเยอะมากพี่คอนเสิร์ตพี่เต็มแบบแน่นมากปีที่แล้ว
แต่ปีนี้
ก็น้อยลงหน่อย
เศร้าอ่ะ
เป็นเพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
มันจะเศรษฐกิจแล้วครับพี่มันเงียบๆกันหมดครับไม่เกี่ยวกับพี่แล้วพี่พี่ก็ยังเล่นสนุก
เกี่ยวกับเราอยู่แล้วเศรษฐกิจ ทำไมคนอื่น
ผมว่าเป็นกับชุดพี่มันเป็นกับชุดพี่เมื่อคืนชุดพี่ ไม่ใช่
หมายถึงชุดไม่สวย
ใช่ชุดไม่โดนพี่
เองโดน costume เลยเหมือนโดนตำหนิยังไงก็ไม่รู้ เมื่อคืนคนก็สนุกอยู่นะ เป็นไฟมาร์ทวะไอ้มาร์ทแน่เลยกองดังไง ตีกองดัง มีอะไรจะซ้ำเติมอีกไหมครับ ลูกรู้จักเพลงเดียวรู้จักนักร้องเดินเล่นคนไม่เยอะ
แล้วชุดเป็นไง
ตรงใจชุดไม่ผ่าน
ไม่ชุดพี่ต้องชุดประมาณแนวนี้พี่
อ๋อโอเคแต่ว่าชุดไม่ผ่านจริงด้วย เกิดมาเพิ่งเคยเจอนะคนที่แบบคอมเมนต์ด้วยเหมือนเป็นโค้ชแล้วกันบอกว่าพี่เป็นโค้ช
commentator นะ
เพราะว่าเขาเป็นคนนอกที่มองอันนี้เราต้องฟังไว้เป็น commentator ที่คอมเมนต์ไปแล้วเขินไป คนน้อย ลูกสาวรู้จักไม่รู้จัก เพลงเดียว ไปไหมไปสนามบินไหม พอแล้วงานหนักไม่เคยฆ่าใคร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้เดี๋ยวให้พี่ไปเรียกให้ไหม My friend my friend my friend my friend น้องขอถ่ายรูปออกมาก่อน ออกมาก่อนน้องขอถ่ายรูป
ผมขอล้างตูดนะครับ
ออกมาก่อนเดี๋ยวไปล้างแฟนเพลงมาก่อน my friend ไม่เหลือคอนเทนต์อะไรแล้วเพื่อนๆหมดแล้วครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับผม บร๊ะเจ้าโจ๊กครับบร๊ะเจ้าโจ๊กเทปนี้มีพระเจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับไม่เป็นมีอะไรจะให้กดไหมครับ
กดที่นมผม ติโปะ เอ๊ะอันนี้อะไรอ๋อทะเลอ๋อ
ก้อยแซลมอน
ในรูปไม่มีม่อนนะน้ำแตกลายหมดแล้วเนี่ย
น้ำลายแตกน้ำลายแตก
เฮ้ยนี่ดู นี่แอปนี่คือถูกต้องนี่มี10 คะแนนนะ
นี่พี่เล่นอย่างนี้เขาเล่นอย่างนี้ เขาเล่นกันอย่างนี้
ไปขิงเขามันยังไม่รู้ตัวเลย
เราเหมือนหิวอะหิวคอนเทนต์
เบอร์บานยังเอ้ยบองรับรอง
เบิร์นนานเมื่อเอ้ยผมรับรอง
มาหยบดอบดองสอบไง ส่งเสียงดังๆให้บร๊ะเจ้าโจ๊ก